ทั้งหมดแถวตรง วิทยาวุธ กองเก้าหมู่ สองผมจะได้ตามตรวจแล้วครับ
เมื่อคืนนี้ เออเอามือแล้วก่อนเออบอก
เอาระเบียบ เรียบอาวุธ
เออเรียบอาวุธ เมื่อคืนนี้อุ้ม แสดงเอ่อเป็นลูก ใช่ไหม
ใช่
แสดงเป็นลูกพอท้องมาแล้วก็คิดถึงแม่
ใช่
เนี่ย ดีจังเลยมันได้ข้อคิดดีๆว่าเราไม่ควรพลั้งเผลอ นะคะลูกไม่ควรพลั้งเผลอ เอ่อก็ให้ข้อคิดไม่ใช่ก็ให้ข้อคิดสำหรับตัวเองเท่านั้นยังให้ข้อคิดกับคนอื่นๆด้วย นะแล้วก็ข้อที่สองได้ข้อคิดแล้วข้อที่สองก็คือการกล้าแสดงออก การกล้าแสดงออก เพื่อนที่เป็นไม้ประดับ
กลุ่มนี้ไม่มี
โอ้เหรอไม่ได้อยู่ด้วยกันเหรอ
มีแต่กลุ่มสาม
อ๋อ
พระเอก
โอ้พระเอก ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอชื่ออะไร
สุภกิจครับ
อ๋อสุภกิจเป็นพระเอกเหรอเออกล้าแสดงออกลูกแล้วก็มีส่วนร่วม นะคะ ทำอะไรก็ตามถ้าเรากล้าแสดงออกตั้งแต่แรก มันก็จะดีกับเรา ถ้าคนที่เงียบๆและไม่ทำอะไรเลยไม่กล้าแสดงออกเลยเนี่ยมันก็ทำให้เราไม่มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน เข้าใจไหมคะ เออวันนี้เมื่อคืนนี้เป็นยังไงนอนหลับฝันดีไหม ฝันดีไหมลูก
หลับอัตโนมัติเลย
หลับสนิทไหม ฮะ
ตีสองเนาะลุงเนาะ
เออพอพอหัวถึงหมอนก็หลับสนิทเลยใช่ไหมลูกมันเหนื่อยแม่ก็เหมือนกันเหนื่อยมากเห็นไหมนี่ วันนี้รัดหัวข้อเข่าไว้นี่แอบซ่อนไม้เท้าด้วย <laughs> เพื่อที่จะมาอยู่กับพวกเราจน โยนหมวกครั้งสุดท้าย บางคนก็บอกว่าเออแม่หนูโยนทุกปีเลยโยนหมวกแต่ว่าครั้งนี้จะเป็นการโยนหมวกครั้งสุดท้ายดีไหมลูกดีไหมถ้าใครหมายความว่าโตแล้วไม่เรียนอีกตลอดชีวิตก็ได้ เห็นไหมเห็นไหมอาจารย์พิสมัยเนี่ยไม่สบายก็ยังมาเพราะว่ารักลูก เราต้องการดูลูกจนโยนหมวกครั้งสุดท้าย ภูมิใจไหมคะ
ภูมิใจ
ภูมิใจไหมคะลูกอ่าสุภกฤษ บอก ขอบคุณสิลูกก้าวออกมา หมู
หมู่สองกองห้าขอบคุณครับ
บอกทำความเคารพ
ทำความเคารพ ขอบคุณครับ
ดีมาก เอามาให้ วันนี้แม่อยากจะเจอไอ้กระโดดสูงๆเมื่อคืนนี้ใครนะโอซาริ
ไปเลย
โอลิสา
ลุงตี้